สวัสดีครับ สวัสดีกับคอบอลทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะก็จะมาจัดแนวทางคัดเน้นทั้งหมด สาม คู่นะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการเทพบอลนะก็จะมาจัดให้แบบ สาม คู่ สามลีกเดี๋ยวตัวแรกครับที่เราจัดให้เป็น เจ เอ พี เอส ครับเจอกับในเรื่องของคาพา ก็เป็นในเรื่องของบอลฟินแลนด์ยาโคเนนนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดก็จบมาที่เสมอครับด้วยสกอร์สามประตูสามเลยแต่ในเรื่องของทางฟอร์มทีมเจ้าบ้านครับอย่างจัง เจ เอ พี เอส เนี่ยห้าเกมหลังสุดครับชนะไปสองเกมเสมอไปสองเกมครับและแพ้เพียงแค่เกมเดียวครับแต่ในเรื่องของเกมในบ้านอย่างเดียวเนี่ยห้าเกมหลังสุดก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองครับโดยรวมก็ยังดูย่ำแย่อยู่กับการกับในเรื่องของทางคาพาครับในการแข่งขันมาเจ็ดเกมหลังสุดแล้วที่เขายังไม่ชนะใครครับโดยการที่เสมอไปสองและแพ้ไปถึงห้าครับโดยรวมของทางคาพาดูมีความแย่กว่าอย่างชัดเจนครับแต่ในเรื่องกระแสตอนนี้ก็โดดไปโดดมาอยู่ครับตอนแรกขยับไปถึงครึ่งช่วงตัวแล้วตอนนี้ก็ไหลลงมาเหลือปอเหมือนเดิมแต่ถ้าให้มองในเรื่องมาตรฐานโดยรวมครับคาพาก็น่าจะสู้ยากครับในเรื่องของ เจ เอ พี เอส นะครับผมก็ต้องยอมรับว่ามีมาตรฐานที่แอบดูโดดเด่นกว่านะครับผมตอนนี้ขอมองที่ทาง เจ เอ พี เอส ไว้ดีกว่านะครับเจ้าบ้านยังไงก็ดูเด็ดกว่าอยู่แล้วฟอร์มก็ดูดีกว่าด้วยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้ครับเป็นในเรื่องของบอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกเองครับเป็นอัคคราเนสครับเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางวาลูเรยาวิกนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดเป็นทางวาลูครับชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ เลยแต่เล่นในบ้านวาลูนะครับแต่ถ้ามองเรื่องฟอร์มหน้าปัจจุบันนี้ของทางอัคคาเนสแล้วนะครับผมในการแข่งขันมาห้าเกมเนี่ยชนะไปสองครับเสมอไปสองแพ้ไปหนึ่งครับเกมในบ้านอย่างเดียวเนี่ยชนะสามแพ้ไปสองครับกับการกับในเรื่องของทีมเยือนครับในการแข่งขันของวาลูเรยาวิกเนี่ยห้าเกมหลังสุดครับชนะสามแพ้สองครับโดยรวมก็ถือว่าดูโดดเด่นทั้งคู่ครับแต่ต้องยอมรับว่าวาลูเรยาวิกครับมีมาตรฐานที่ดีกว่าเยอะครับในเรื่องฟอร์มเองหรือจะเป็นในเรื่องของลำดับเองนะครับผมต้องยอมรับว่าวาลูเรยาวิกดูดีจริงๆครับและในเรื่องกระแสเปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูเท่านั้นนะครับผมก็กระแสก็ยังบ่งบอกครับขนาดเล่นในบ้านอาคาเนสวาลูยังเปิดมาต่อขนาดนี้ยังไงผมมั่นใจว่าทีมอย่างวาลูเรยาวิกน่าจะผ่านไปได้แบบชิวๆครับด้านนี้ขอมองไปที่ทางวาลูเรยาวิกได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้ครับเป็นในเรื่องของบอลเมเจอร์ลีกเลยนะครับผมก็เป็นในเรื่องของนิวยอร์กซิตี้ครับเจอกันในเรื่องของออร์แลนโดซิตี้นั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดครับเป็นทางนิวยอร์กซิตี้ชนะไปได้ สองศูนย์ ครับแต่ถ้ามองเรื่องฟอร์มหน้าปัจจุบันนี้ของทางนิวยอร์กซิตี้ครับแพ้มาแล้วสามเกมติดครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยับมากๆนะครับผมแต่ว่าในการแข่งขันเกมในบ้านเดียวห้าเกมหลังสุดเด่นชนะไปสามครับแพ้ไปสองครับกับการกับในเรื่องของทีมเยือนครับอย่างทางออร์แลนโดครับห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองเกมไปเยือนเดียวเด่นชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งครับก็ออร์แลนโดเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ฟอร์มดูไม่นิ่งพอครับและเวลาเจอทีมใหญ่มักจะไปไม่รอดครับแล้ววันนี้ต้องมาเจอกับนิวยอร์กซิตี้ครับในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับนิวยอร์กซิตี้ขอเพียงแค่จบชนะครับทุกอย่างดูสดใสครับหนึ่งประตูมีให้เห็นก็เพียงพอครับด้านนี้ผมมั่นใจว่านิวยอร์กซิตี้ก็น่าจะเฉือนชนะไปได้อีกหนึ่งคู่ครับด้านนี้ขอมองที่ทางนิวยอร์กซิตี้ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จะไปในทั้งหมดสามคู่นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยและใครความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ